เพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที ว่าตัวเขา มีใจให้ฉัน จริง ฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่ง เป็นจริง รู้ไป ให้ต่อจากวันนี้ เขามีแต่ฉันในหัวใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉัน สักที จากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็ ช่วยหน่อย ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจว่าพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกกับฉันให้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน และบอกหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้ หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที ขอบคุณมากเลยนะคะ อายมากเลย คือเวอร์ชันนี้พิมพ์ไม่ค่อยคุ้น แล้วก็เป็นเวอร์ชันเปียโนซึ่งไม่เคยร้องเป็นคนที่ร้องคร่อมจังหวะตลอดนะคะ ก็จะเป็นนักร้องนำได้ดีมากๆนำจังหวะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยลุ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเสียงตบมือให้พี่ๆอีกครั้งได้ไหมคะ ตอนนี้นักแสดงฮอยม่านของเราก็ร้องเพลงกันไปครบหมดแล้วนะคะ จะขาดไม่ได้อีกหนึ่งคนเลย ขอเชิญผู้อำนวยการสร้างค่ะ ดร.ภคมินทรา ขึ้นมาบนเวทีหน่อยค่ะ เดี๋ยวรายการต่อไปนะคะ จะเป็นการสัมภาษณ์สื่อนะคะ ร่วมกับผู้อำนวยการสร้างนะคะ และ ผู้สื่อข่าวนักแสดงเรื่องฮอยม่านนะคะ
รู้รู้ใจกว่า
ขอเสียงตบมือดังๆให้กับ ดร.ภคมินทราหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เธอเพียงก้อนเดียวฉันเคี้ยวฉันไป เมื่อเธอสุขสันต์พบวันสดใส ตัดเหลือบยังริ้น นี้เธอดวงตอนแต่ แม้ลมหายใจ ฉันยังโกรธให้เธอ และเมฆใหญ่น้อยที่ลอยควงหน้า หอบเธอขึ้นฟ้าเป็นดาวเลิศเลอ สาดส่องเรืองรุ่ง เหนือดาวกุมรอยเกิด ฉันนอนละเมอ เพ้อด้วยความดีใจ ยินดีที่เห็นเธอ เป็นสุข รีบเบิก สนุก เพลิดเพลินชีวิตใหม่ ฝากดินฝากฟ้า ขอจงปกป้องผู้ไทย ให้ดาวน้อยสุขใส ใช้ไลชั่วนิรันดร์ ใจดวงนี้ที่มีแต่ให้ ยากเย็นเพียงไหน ทุ่มเทฝ่าฟัน สิ่งหนึ่งค่าน้อยขอคืนเป็นรางวัล ขอช่อไม้ใจ วันที่นอนกองฟอน ยินดี ที่เห็นเธอเป็นสุข เรื่องแรงสนุก เพลิดเพลินชีวิตใหม่ ฝากดินฝากฟ้า ขอจงปกป้องหวยไทย ให้ดาวน้อยสดใส ใช้ไล ชั่วนิรันดร์ จากใจดวงนี้ ที่มีแต่ให้ ยากเย็นเพียงใดทุ่มเทฝ่าฟัน สิ่งหนึ่งค่าน้อยขอคืนเป็นรางวัล ขอช่อไม้ใจ วันที่นอนกองฟอน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณดร.ภคมินทรา อุปโยคินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดร.เดินลงไป